สวัสดีครับแฟนคลับทุกท่านครับพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศความคืบหน้าครับนี่ครับบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับหลังบ้านเพิ่นเฮ็ดหยังกันแหน่นะครับมื้อนี้นะครับพ่อลุงเพิ่นมาเฮ็ดภารกิจอีกภารกิจหนึ่งให้พ่อเอกนะครับการย้ายบ้านโมเดิร์นนะครับออกมาจากหน้าบ้านอีหล่านะครับเพราะว่าเพิ่นหน้าบ้านก็กว้างกว้างใหญ่ขึ้นเด้อพี่น้องนะครับเพิ่นย้ายออกมาอันนี้พ่อเอกเพิ่นสิเอาไว้เลี้ยงไก่นะครับมาเบิ่งบรรยากาศการเอาลงพี่น้องนะครับล่าสุดนะครับอยากให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งทั้งบ้านไปติดตาม
ไปลองไปเบิ่งมันทำงานก่อน
นะครับเพิ่นสิเลื่อนลงนะครับ
ก็เดี๋ยวโอเคก็สายไฟดูหมดเลยไม่ไม่ครับพี่บอก
โอ้ยสำหรับก่อนแก้ขัดก่อนเฮ็ดแล้วซะก่อน
แล้วผมรอรถไฟแบบด้านในพานออกไปจังวันไหนลงมา
เอาไม่ห้องรอได้ไหมมันจะมาไหลไป
นะครับ
กูด่าคอนไม่กูด่าคอนไม่ให้หนาอยู่
<laughs>
เบิ่งเบิ่งอีหน่อยเบิ่ง
มื้อใดเราสิมา
ไอ้ที่มาว่าซั่น
มื้อใดสิมา
ไอ้เก๋ผู้เบาฟังฟัง
พูนพูนอยู่พูนเออ
ไปเลยมันไหลๆไป
เมื่อกี้นะครับ อุ๋งอิ๋งครับพี่น้อง <laughs> คอปะดาปะดา
ค่อยค่อย
เอาพี่น้องนี่ครับโอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เนี่ยเรายังลงไปอ่ะเรายังลงไป
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาไป
ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วภารกิจ
ไอ้ลุงลุงเอาควันใหญ่ไปห้ว่างไม่ลงไปให้มันถือไหลไหลเสมอออกไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาขวานใหญ่นั้นแต่ขวานมันว่างมันไหลเข้าไปนะ
นะครับเรื่อง ครับนี่พี่น้องการระบาดลงนี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขวานห้ว่างให้มันไหลเข้าไปนี่ขาดมันไฟข้างไว้เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
นะครับทั้งพุ่นก็รถไถก็แก่อยู่ครับทั้งพุ่น
เอาคนเขาขวานห้ว่างเลยขาดด้วยอ่ะมันถือมันตีไว้จังลงมาหลายเนาะ
บ่ติงเลยพ่อบ้าน ใกล้สำเร็จแล้วพี่น้องนะครับ ขึ้นแล้วสองขาข้างหลัง เหลือนี่ครับ อีกสอีกสี่ขานะครับ เบิ่งพ่อลุงเฮ็ดวิธีใด
เดี๋ยวห้องก่อนมันผู้ใดเดี๋ยวคือมาจอข่อยแท้ฮะดูกันอาบน้ำแล้ววะลูกดูอาบน้ำแล้ววะ
เราถ่ายคลิปบ่ได้ดอกนี่ครับอีหลาวพี่น้อง
ข้าวว่าแบกไหม ฮะ
<laughs> เดี๋ยวจะพามาเบิ่งนี่ครับพามาเบิ่งอุ้งอิ๋งพี่น้อง
ด้าน
ปุ่นปุ่นปุ่น
ใส่
แบ่งเลยเด้อ
ใส่ไผมาเว้าอิหยังโว้ๆอยู่นี่
ถ่ายแต่คลิปหลาย
<laughs> ให้ทายแหน่โดนๆเข้ามาเทื่อหนึ่งโอ้ย
โตบ่มากันเสียงมากเลยพี่น้องเอ้ยบาทนี่
อืม
โอ้ยมาอันเงินโดนเทือมาเทือหนึ่ง
<laughs>
โตบ่มาเสียงมากครับ
ว่าเดี๋ยวติดตามติดตาม
เดี๋ยวมาให้ให้ไอ้หมีขาวเลยนี่ อุ๋งอิงพ่ออย่าเอามันไปอยู่เฮือนน่ะเด้อนี่ นี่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  หมีขาวนี่
ไปนะครับ
คุณน่ะ เดี๋ยวหมีขาวไปอยู่เฮือนน้ำไหน
โอ้
หมาพ่อตายไปแล้วตัวหนึ่งแล้ว
เครื่องยี่สิบสอง
แล้วจะเอาหมีขาวไปอยู่น้ำนี่หมีขาวไปอยู่กับพ่อไหม ไปบ่ คุณน่ะ
เอา
จะมัวบ่แต่พี่น้องเอ้ย
สองแปดเกียวโต้
คุณน่ะ มันนี่วันพระบ่เฮ้ย
ไปครับไป
เหลือสิวันพระ
เก้าครับ
มาแล้วอย่าลาบอกม่วงหลายเด้อ
แต่ละบักมัว บักมัวไว้หน่วยพ่อหน่วยอยู่
ได้ครับ ต่อไปนะ
นี่นี่ พ่อจะเอาไปไปน้ำนี่นี่พ่อนี่ ตายอยู่บ้านตายแล้วตัวหนึ่ง
โลนะไหลค่อยๆ
โอ้ยยังกระชากต้นตูดท่านหนึ่ง
ลุงลุงเบอร์เสาเนอะ
ไปเลี้ยงไปอยู่เพื่อน
ค่อยๆไหล
เอาเบิ่งเอาเบิ่งครับ ใจซอยครับพี่น้องเอาใจซอยนี่ครับ ทุกคนนี่ครับบ้าน ทุกคนเอาใจซอยครับพี่น้อง
ปีนว่าคนขยับยาวอยู่
เดี๋ยวได้เรื่องนี้ไหมครับ
อืมใจซอยพ่อบ้านพ่อลุงนะครับ
อย่าปล่อยตัว
เบิ่งบ้านพ่อเอกสิสำเร็จบ่มื้อนี้นะครับ ย้ายบ้านใหม่ นะครับเพิ่นก็สิดีดตัวนี้ขึ้นครับดีดล่างนี่ครับล่างเลื่อนขึ้นแล้วก็ให้สูงขึ้น เดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้ครับ ไปแล้วพี่น้องไปแล้วเออ ไปไปไป โอ้สุดยอดสุดยอดใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว เอาอีกอีกอีก มาแล้วพี่น้อง พอดีแล้ว
ผู้ใหญ่เหรอ ว่าได้ลูกศิษย์ผู้เด็กวะ ว่าเขา ว่าตะกี้มันได้เรื่องหน่อย
ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง นี่ครับก็เหลือแค่เอาเหล็กลงนะครับก็ไม้
นี่นะ ว่าถ้าผลมันเป็นแต่มันมีหม่องยาก
หอยเป็นตาอยู่ของเราอยู่เด้อนี่
มาครับพี่
รีสอร์ทตัวนี้เฮ็ดห้องน้ำขึ้นใส่ได้เลย อืม โอ้พี่น้องนี่ครับเบิ่งบรรยากาศนี่นี่นี่ นี่ย้ายบ้านให้พ่อเอกนะครับพ่อลุงจัดการให้ ถือว่าสุดยอดใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องนี่ครับ ขึ้นเรียบร้อยขึ้นสู่ฐาน นี่ครับ
ลูกลูกลูกแม่ใหม่ห้องเนี่ยเดี๋ยวสีดึงสไลด์มาด้านข้าง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอออะไรนั่นละ
นะครับ ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องครับ
มาเลย
อันนี้ก็คือโพนอีกโพนหนึ่งครับหลังบ้านนะครับหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ อืม เสร็จสมบูรณ์นะครับเรียบร้อยดี โอ้สุดยอดแฮง บ่ต้องใช้รถเครนเลย อืม ว่าคือของเราอยู่ตัวละพี่น้องนี่ครับบ้านพ่อเอก เป็นตาอยู่เลยนี่ครับเฮ็ดห้องน้ำ นี่ครับใส่ห้องน้ำเขาก็สุดยอดครับเป็นตาอยู่ นะครับยึดฐานดีๆยึดเหล็ก ยามลมมาก็ พอบ่ต้องย้านนะครับ อืม เอาละครับพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเอาใจซอยนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ ให้ทุกส่วนทุกฝ่ายพี่น้องมื้อนี้ก็ พ่อลุงเฮาสุดยอดอีหลีนะครับ อืม คลิปนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ